ครับ แจ็คกี้คอกนี่เขาเตะหนักนะครับ เป็นมวยไทย เป็นนักสู้ โชจินเนี่ยจะพยายามที่จะนักมวยญี่ปุ่นโดนเตะอีกแล้วเอาหลังเท้าตบเข้าไปที่ แก้มเลย ไม่เป็นไรครับนี่น่ามาให้ดูว่า นักมวย แขนลูกแรกเตะอีกครับ โอ้นี่ปากเปิดแตกเลยนักมวย โอเคฟาดแม่วาดลวดลายเป็นไงครับ นักมวยเราจะไปคิดว่าเรา เขามีแขน แค่ข้างเดียวนะครับแต่เขาใจเขาสู้ขนาดนี้ และมีโอกาสได้ขึ้นชกรายการวัน ลุมพินีแถมในรายการใหญ่ด้วย แต่เป็นการชกคู่